สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับจากช่อง MJ Sport กับแอดมินเมงนะครับ สรุปข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทย หกโมงเช้ามีประเด็นข่าวให้ได้รับชมกันหลายประเด็นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ล่าสุดนะครับโอ้โหสองแข้งไทยนะครับเอกนิษฐ์และสุภโชค ฟีเวอร์จริงๆนะฮะร่างทองยิงกันได้ทั้งสองคนนะครับในวันเดียวกันนะครับปรบมือให้เลยตอนนี้นะฮะโอ้โหสุดๆนะครับโด่งดังเป็นพลุแตกแข้งไทยฟีเวอร์นะฮะโอ้แฟนญี่ปุ่นนี่แห่ปักชื่อเลยทีเดียวนะครับซื้อเสื้อแล้วก็ปักชื่อเป็นสุภโชคและเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาร่างทองก็ยิงประเดิมประตูแรกให้กับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับตะลวงตะข่ายทีมแข่งจากญี่ปุ่นนะครับทำไมต้องพูดถึงแต่เอกนิษฐ์เพราะผมเนี่ยเชียร์เอกนิษฐ์เพราะว่าเขาเนี่ยต้องยอมแลกนะครับโดยการไม่ติดทีมชาตินะครับคือไม่ขอติดทีมชาติเพื่อมาเอาดีกับทางด้านอุระวะเรดมอนด์ครับคือเดิมพันทุกอย่างเลยนะครับก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้ก็เป็นการอุ่นเครื่องและทำประตูได้โดยฤดูกาลนี้นะฮะเอกนิษฐ์มาแน่นอนนะครับร่างทองเต็มๆส่วนสุภโชคนะครับผมห่วงน้อยนิดนึงเพราะว่าสุภโชคนั้นแข็งแกร่งเก่งอยู่แล้วนะครับเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับในฤดูกาลนี้ให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับก็ประเดิมยิงลูกแรกให้กับคอนซะได้ในทันทีเลยนะครับโอ้โหสุดๆแล้วก็มีประเด็นข่าวหลายประเด็นนะครับอย่างเช่นโจนาธานเข็มดีออกมาอ้อนอยากติดทีมชาติไทยนะครับในยุคของมาซาทาดะอิชิอินะครับอุ้ยจะเฮ็ดจังไหนล่ะครับพ่อแม่พี่น้องอ้อนแบบนี้นะครับมาซาทาดะอิชิอิจะว่าอย่างไรแล้วก็มีประเด็นข่าวฟุตบอลไทยให้ได้เลือกชมกันหลายประเด็นกันเลยทีเดียวนะครับอุ้ย อีหลีครับพ่อแม่น้องคนคิง stand up เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ ที่ผมกล่าวไปว่าผมเชียร์เอกนิษฐ์นะในฤดูกาลนี้เพื่อให้เขานะครับประสบความสำเร็จเพราะเขายอมแลกที่จะไม่ติดทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพนะครับ เอกนิษฐ์ของเราร่างทองนะฮะประเดิมประตูแรกให้กับอุระเรดไดมอนด์ทะลวงตะข่ายทีมแกร่งญี่ปุ่นนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยกดสกอร์แรกให้กับอุระเรดไดมอนด์ภายใต้กุนซือคนใหม่ทะลวงตะข่ายทีมแกร่งญี่ปุ่น สโมสรอุระเรดไดมอนด์ต้นสกัดเอกนิษฐ์ปัญญาอีกหนึ่งแนวรุกทีมชาติไทยบนเวทีญี่ปุ่น ลงสนามอุ่นเครื่องนะฮะกับทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกด้วยกันนะฮะนั่นก็คือ เอฟ ซี โตเกียวที่สนามไซตามะสเตเดียม ปรากฏว่าเจ้าหนังสือนะครับเอกนิษฐ์ปัญญากดสกอร์แรกภายใต้โค้ชคนใหม่พอมาติอัสออกโมโดยพาทีมเสมอกับ เอฟ ซี โตเกียวในแมตช์ที่สองไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยของเราก็มีคิวประเดิมเจลีกในนัดแรกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยอุราวะเรดไดมอนด์นั้นจะบุกไปเยือนถิ่นซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะฮะ ที่สนามเอเดออนสเตเดียมฮิโรชิมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เอกนิษฐ์สุดๆเลยนะครับเพราะว่าผมเชียร์อยู่นะครับเจ้าหนังสือของเราร่างทองกันเลยทีเดียวตอนนี้น่าจะ confirm นะครับว่าน่าจะมีบทบาทภายในทีมชุดใหญ่ของอุระเรดไดมอนด์มากขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานะจ๊ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับใจฟูอีกแล้วนะครับร่างทองของจริงสุภโชคสารชาติประเดิมนัดแรกคอนซะยิงประตูได้ในทันทีนะฮะ สืบเนื่องมาจากฟอร์มการเล่นในศึกเอเชียนคัพก็โหดแล้วนะฮะยิงประตูสวยๆนะครับให้ได้ชมกันนะครับโดยสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมร่างทองของจริงนะครับสุภโชคสารชาติ แนวรุกทีมชาติไทยของเราประเดิมนัดแรกนะครับให้กับคอนเซอร์ซัปโปโรนะครับโดยซัดหนึ่งลูกพาทีมถล่ม คู่แข่งยับถึง ห้าศูนย์ นะครับแม้ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องแต่ว่ามันก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่เข้มข้นนะฮะ สุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทยของเราหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยบนเวทีรายการใหญ่สุดของทวีปเอเชียลงสนามนัดแรกให้กับต้นสังกัดญี่ปุ่นนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรในแมตช์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่จังหวัด คุมาโมโตะนะครับท่านผู้ชมโชว์ฟอร์มโคตรดีนะครับสุดๆจริงๆโดยสุภโชคสารชาติยิงประตูให้กับทีมญี่ปุ่นคอนเซซัปโปโรขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับส่วนอีกสี่ประตูที่เหลือก็เป็นของโยชิอากิโคมาเอะ ชินโกะโอโมริ โทยะนากามุระและ โยชิอิซาโตะนะฮะก็ ถล่มเอาชนะไปอย่างโหดห้าประตูต่อศูนย์นะครับโดยสุภโชคของเราก็ยิงด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับซึ่งก็เป็นอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับเพื่อเรียกความฟิต และไม่มีการระบุชื่อทีมคู่แข่งของคอนเซลซัปโปโรเนื่องจากเป็นข้อตกลงกันระหว่างของ สองสโมสรนะครับแต่ที่แน่ๆรายงานนั้นเป็นสโมสร ในญี่ปุ่นนี่แหละครับ โดย สุภโชคของเราเนี่ยแนวรุกทีมชาติไทยมีคิวประเดิมเจลีกนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับที่คอนเซลซัปโปโรจะบุกไปเยือนถิ่นอวิสปาฟุกุโอกะนะครับซึ่งเป็นสโมสรที่มีข่าวว่าจะซื้อทางด้านของสุภชัยใจเด็ดนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทยคือเที่ยงตรงนะครับที่สนามเบสเดกิสเตเดียมนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะฮะทั้งสุภโชคและก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ น่าจะมีบทบาทสำคัญทั้งสองคนนี้กับสโมสรของตัวเองนะครับเชื่อว่าสุภโชคนั้นเป็นตัวหลักแน่นอนนะครับขาดบ่ได้ครับเพราะไม่น้องกำลังแกร่งเลยนะฮะช่วงอายุของสุภโชคเนี่ยสุดๆนะครับตอนนี้กำลัง แข็งเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับเรามาชมข่าวต่อไปกันหน่อย อ้อนเลยนะฮะ อิชิอิสนไหมล่าสุดนั้นเป็นโจนาธานเข็มดี อ้อนขอติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเพื่อนลุยคัดบอลโลกมั่นใจตัวเขาเนี่ยเล่นได้แน่นะครับแฟนบอลว่าอย่างไร มาซาทาดะอิชิอิสนไหมนะครับโจนาธานเข็มดีอ้อนขอติดทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมลุยสู้ศึกคัดบอลโลกที่จะปะทะกับทีมชาติเกาหลีใต้มั่นใจว่าเขาเล่นได้แน่ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่โจนาธานเข็มดีแข้งลูกครึ่งไทยเดนมาร์กนะครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ประกาศก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบสาม ว่าจะยุติบทบาทการเล่นทีมชาติไทยซึ่งตอนนั้นน่ะมีอาการงอนนิดนึงบอกจะไม่เล่นกับทีมชาติไทยนะครับโดยมีเวลาในการเล่นทีมชาติไทยเพียงแค่หนึ่งปีกับหกเดือนและ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ หลังจากที่ลงเล่นฟุตบอลซีเกมนะครับหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ ออกมาพูดเลยว่า ไม่ขอเล่นทีมชาติอีกแล้ว แต่ล่าสุดนะครับโจนาธานเข็มดีกองหลังลูกครึ่งทีมชาติไทยของเราของราชบุรีมิตรผลนะฮะออกมาอ้อนนะฮะว่ามาซาดะอิชิอิเนี่ย ดึงตัวเขาเนี่ยไปติดทีมชาติไทยได้ไหมเขาอยากกลับไปติดทีมชาติไทยอีกครั้ง เขาพร้อมมากๆนะครับสำหรับลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบคัดเลือกรอแค่โค้ชอิชิอิให้โอกาสเท่านั้นนะครับโอ้โหอ้อนเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากที่อ้อนเนี่ยก็คือยุคฟุตบอลไทยยุคนี้เนี่ยในมือของมาซาดะอิชิอิแล้วก็ของท่านมาดามแป้งเนี่ยมันก็อยากเล่นใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมออกมาอ้อนถึงขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับโดยโจนาธานเข็มดีนะครับออกมา ทำคลิปเลยนะฮะอ้อนกล่าวว่าผมอยากกลับไปเล่นทีมชาติไทยครับผมเชื่อว่าผมเล่นได้ต้องรอดูว่าเฮดโค้ชจะให้ผมไปเล่นได้ไหมแต่ผมว่าผมอยากไปมากครับอ้อนเลยนะครับเนี่ย โดยเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบกับเกาหลีใต้ผมก็อยากกลับไปเล่นให้กับทีมชาติไทยครับอยากแข่งกับเกาหลีใต้ อ่าออกมาอ้อนถึงขนาดนี้นะครับอิชิอิจะว่าอย่างไรล่ะครับ โดยสำหรับโปรแกรมต่อไปนะฮะของทีมชาติไทยก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม ซี โดยทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ก่อนนะครับที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรงนะครับ ขออภัย ตามเวลาประเทศเกาหลีนะฮะตามเวลาท้องถิ่นก็คือสองทุ่มตรงและตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ส่วนต่อมาเราก็จะลงเล่นกับเกาหลีใต้นะครับเราจะเปิดบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับก็ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะ โดยทั้งสองแมตช์เนี่ยคือคือไทยรัฐทีวีรับหน้าที่ถ่ายทอดสดทั้งหมดเลยนะครับ ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับถ่ายทอดสดก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับจวดอย่างเดียว ต่อมาเรามา ดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับแข้งไทยฟีเวอร์แฟนญี่ปุ่นแห่ปักชื่อเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยนะครับ ฟีเวอร์สุดๆแล้วนะตอนนี้นะครับเอกนิษฐ์เป็น gen ใหม่นะครับที่ไปต่อชนาธิปแล้วก็ สุภโชคก็ยังอยู่นะครับ แข้งไทยฟีเวอร์เลยแฟนญี่ปุ่นแห่ปักชื่อเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยหลังจากที่ มีการซื้อเสื้อไปเนี่ยก็ปักชื่อของเอกนิษฐ์นะครับแข้งไทยฟีเวอร์สุดๆที่ญี่ปุ่นนะฮะแฟนบอลอูระเรดไดมอนด์แห่จองเสื้อสโมสรพร้อมปักชื่อเอกนิษฐ์ปัญญา แฟนบอลอูระเรดไดมอนด์แห่สั่งซื้อเสื้อ ชุดเหย้านะครับเสื้อใหม่แกะกล่องของทีมในฤดูกาลนี้นะครับที่จะใช้ลงเล่นในศึกเจลีก โดยสาวกทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียจำนวนมากได้แห่ปักชื่อเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยของเรานะครับพร้อมเบอร์เสื้อหมายเลขยี่สิบเจ็ด โดยการเข้ามาของกุนซือคนใหม่พอมาติอัสออกโมได้วางเป้าหมายว่าจะพาทีมอูระเรดไดมอนด์ล่าแชมป์เจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้ซึ่งเอกนิษฐ์ปัญญา อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับน่าจะได้มีโอกาสเป็นตัวจริงนะครับโดยแฟนบอลญี่ปุ่นมองว่าเขาคือแข้งแห่งความหวังของทีมในการไล่ล่าแชมป์ในครั้งนี้ของหัวหน้าโค้ชชาวนอร์เวย์นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยเสื้อนี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับพิมพ์คำว่าเอกนิษฐ์นะครับ ก็เสื้อสวยจริงๆนะเสื้ออุระวะเรดไดมอนด์นะครับในฤดูกาลนี้นะครับปีศาจแดงแห่งเอเชียโดยสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาได้รับการเซ็นสัญญากับหัวหน้าคนใหม่ด้วยสัญญาหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมและคาดการณ์ว่าแนวรุกทีมชาติไทยของเรา เจ้าหนังสือเนี่ยจะได้เป็นผู้เล่นตัวหลักตัวเลือกแรกของเพอร์มาติอัสออกโมนะครับเขามุ่งมั่นจริงๆนะครับสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาไม่ไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยนะครับในยุคมาชาดาอิชิในศึกเอเชียนคัพนะครับขอมุ่งมั่นกับทางด้านของอูระเรดไดมอนด์นะครับแน่นอนจะได้รางวัลตอบแทนแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยได้ที่นี่นะครับ MJ SPORT นะครับจะมีประเด็น ฟุตบอลไทยให้ได้คุยกันทุกๆวันนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่กับแอดมินนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ